สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
คือว่าฉันอยากได้เค้กกับเครื่องดื่มอะค่ะ
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ทางร้านเรานะคะ มีโปรโมชั่นเค้กแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยห้าสิบบาทเองนะคะ สนใจหรือเปล่าคะ
สนใจค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปเตรียมมาให้ค่ะ
สกปรก นี่เข้ามาในร้านฉันทำไม ออกไป
เออคือว่า
บอกให้ไปไง ไอ ออกไปจากร้านฉันเลยนะ สกปรกเกะกะจริงเลย
คือว่าหนูแค่มาซื้อเค้กกับเครื่องดื่มเองนะคะ
สารรูปแบบนี้เนี่ยนะ จะมาซื้อของร้านฉัน ฮะ
แต่ว่าพี่ข้างในเขาบอกว่ามีโปรห้าสิบบาทหนูก็จ่ายไปแล้วนะคะ
เจ้านายคะ เจ้านาย คือลูกค้าท่านนี้เนี่ยจ่ายเงินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ
อ๋อ เหรอ อ่ะ ไม่ขาย ฉันไม่ขายละ ฉันเปลี่ยนใจ อันเนี้ยสองร้อยห้าสิบ ถ้าแกอยากกินแกก็จ่ายเพิ่มอีกสองร้อย
แต่ว่า ป้ายมันเขียนห้าสิบบาทนะคะ
เฮ้ย เอาเธอ มานี่ นี่ใช่ไหม ห้าสิบบาทของแก เอาเศษเหรียญของแกคืนไปเลยนะ ฉันขี้เกียจนับเศษเหรียญ และร้านฉันก็ไม่ต้อนรับคนจนอย่างแกด้วย รีบๆเก็บก็รีบๆไป
เจ้านายคะ ราคาห้าสิบบาทเนี่ย เจ้านายคิดโปรโมชั่นขึ้นมาเพื่อโปรโมทร้านไม่ใช่เหรอคะ
อืมโง่ ฉันแค่เขียนขึ้นมาเพื่อเรียกลูกค้าเฉยๆ ขืนเราไปขายราคานั้นจริงๆแล้วก็ขาดทุนแย่สิ คิดสิ เอา แล้วจะยืนทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ไปดูแลร้านทำความสะอาดเช็ดพื้นถูพื้น อ๋อ แล้วทีหลังอ่ะดูแลด้วย อย่าให้พวกจรจัดเล่ร่อนมาเพ่นพ่านหน้าร้านอีกไม่ชอบ มุก มัวทำอะไรอยู่เนี่ยโต๊ะตั้งหลายโต๊ะทำไมยังเก็บไม่เสร็จสักทีเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาก็ไม่มีที่นั่งกันพอดีอ่ะ
ขอโทษค่ะเจ้านาย พอดีว่าเมื่อกี้หนูไปล้างจานมาค่ะ เดี๋ยวหนูรีบเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
โอ๊ย เธอยังไม่ได้ดั่งใจฉันเลย รีบเก็บเข้าแล้วลูกค้าจะเข้าแล้ว
ค่ะค่ะ รีบเก็บเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ
สกปรกไปหมดเลยอ่ะทุกโต๊ะเลย
สวัสดีค่ะ
หนูขอโทษนะคะที่ทำให้พี่เดือดร้อนอ่ะหนูจะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
โอ๊ยก่อน พี่เอาขนมมาให้
แต่หนูไม่มีเงินนะคะ
พี่ตั้งใจเอาขนมมาให้เรานะ รับไว้เถอะ ไม่คิดเงินหรอก
ขอบคุณนะคะ พี่ให้ขนมหนูเยอะเลยอ่ะ หนูจะได้ไปแบ่งน้องด้วย
กินให้อร่อยนะ
ขอบคุณนะคะหนูจะไม่มีวันลืมบุญคุณพี่เลยค่ะ
คุณลูกค้าต้องการอะไรหรือเปล่าคะ
ขอขนมปังหน่อยครับ เห็นเขาบอกว่าคุณแจกขนมปัง
พี่ตั้งใจเอาขนมมาให้เรานะ รับไว้เถอะ
ขอบคุณนะคะหนูจะไม่มีวันลืมบุญคุณพี่เลยค่ะ
อ๋อ
คุณเป็นคนใจดีมากเลยนะครับ ที่แจกขนมให้กับคนยากไร้
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ งั้นเดี๋ยวไปเอาขนมปังมาให้นะคะ สักครู่นะคะ
เดี๋ยว เธอใช่ไหม ที่เป็นคนเอาขนมปังกับเค้กในร้านฉันไปแจกพวกขอทานเล่ร่อนพวกเนี้ย
เจ้านายคะ คือคือว่า
ฉันไล่แกออก ไปสิ เดี๋ยว ถอดผ้ากันเปื้อนไว้ด้วย ของที่ร้าน ของเขามีไว้ซื้อไว้ขายไม่ได้มีไว้แจก ใจดีเหลือเกิน เอา มายืนอยู่ทำไมอีก ยังไม่ไปอีกไปสิ ไป มายืนเสนอหน้าอยู่ได้ที่นี่ไม่มีของฟรีให้กินหรอกนะ ไป ภาระ อ้าวคุณคิว วันนี้ไปไงมาไงคะเนี่ยวันนี้มาอุดหนุนกาแฟเหรอคะ
พอดีว่าผมแวะมาหาพนักงานที่ทำงานที่ร้านนี่ครับ ชื่อว่า คุณมุกครับ
พนักงานที่นี่
ใช่ครับ
ชื่อมุก
ใช่ครับ คุณมุกที่เอาขนมปังแล้วก็เค้กไปให้กับคนยากจนไงครับ
คุณคิวเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ ร้านฉันไม่ได้บริจาคของไม่ได้บริจาคขนมปังอะไรทั้งนั้นน่ะ แล้วพนักงานของที่เนี่ยก็มีหน้าที่เสิร์ฟอาหารดูแลลูกค้า ไม่ได้มีหน้าที่เป็นแม่พระใจบุญอะไรทั้งนั้นน่ะ
งั้นก็น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ที่คุณแก้วมีความคิดแบบนั้น ผมว่าคุณแก้วทำพลาดครั้งใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้คุณมุกโด่งดังมากๆเลยนะครับในโลกโซเชียล เพราะว่าคุณมุกเนี่ยเป็นคนที่เริ่มบริจาคของให้กับคนยากจน ข่าวทุกช่องทุกสำนักมีแต่ชื่อของคุณมุกครับ
เออ แต่ว่าฉันเพิ่งไล่เขาออกไปเมื่อกี้นี่เองอะค่ะ
เพิ่งไล่ออกไปเหรอครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ คุณครับ คุณครับ สวัสดีครับคุณดัง
คุยกับฉันเหรอคะ
ใช่สิครับ คุณเป็นคนดังในโซเชียลนะครับ คุณช่วยเหลือคนยากจน คุณเป็นคนดีมากๆเลยนะครับ
แต่ว่า ฉันเพิ่งโดนไล่ออกจากงานเมื่อกี้นี่เองนะคะ
ที่คุณโดนไล่ออกจากงานนี้ เพราะว่าคุณบริจาคของให้คนเร่ร่อนแบบนั้นเหรอครับ
เจ้านายฉันไม่ชอบให้คนเร่ร่อนเข้ามาในร้านนะคะ
อืม ไหนๆคุณก็ตกงานแล้ว ผมกำลังมองหาเลขาของผมอยู่ คุณสนใจทำงานเป็นเลขาผมไหมครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ขอแค่คุณเนี่ยยึดมั่นในความดีของคุณก็พอ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ
เช่นกันค่ะ
พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยครับ แผนงานทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมฝากคุณจัดการด้วย เดี๋ยวผมไปประชุมนะ
ได้ค่ะบอส
คุณอาจจะแปลกใจกับเงินเดือนก้อนแรกของคุณ คนที่มีจิตใจดีแบบคุณ สมควรที่จะได้รับ ขอให้คุณยึดมั่นทำความดีแบบนี้ต่อไปนะ